สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสาวภูพานพารวยค่ะ เข้ากันมาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แน่เนาะค่ะพี่น้องคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะพี่น้องคะ สาวภูพานกะขอฝาก FC ท่านใดที่สนใจอยากบูชาผ้ายันต์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนาะค่ะ กะสแกนลาย QR code สาวภูพานเข้ามาได้เลยนะคะ อยากเอาไปหนุนดวงเสริมโชคลาภค้าขายการงานธุรกิจเนาะค่ะพี่น้องคะ ซื้อเลขบ่ถืกบ่มีดวงเนาะค่ะ หรือว่าค้าขายบ่ดี การงานติดติดขัดขัดๆ พี่น้องกะลองเปิดใจเอาไปบูชาเบิ่งเนาะค่ะ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ก็เป็นผ้ายันต์ขนาด 7 คูณ 7 นิ้วเนาะค่ะ พร้อมขึ้นหิ้งบูชานะคะ เป็นผ้ายันต์รุ่นสรงน้ำปี 63 นะคะ หนุนดวงเสริมโชคลาภ สายมูอย่าพลาดนะคะ เป็นที่นิยมโด่งดังมากเลยนะคะพี่น้องคะ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ จังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ กะถ้าสนใจก็สแกนลาย QR code สาวภูพานเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เอาเฮาไปเบิ่งแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคกันนะคะ ใบแนวทาง 3 ตัวเนาะค่ะ สาวภูพานก็ได้มาแล้วนะคะ พี่น้องคะ ในคลิปก่อนหน้านี้สาวภูพานก็ได้ลงใบแนวทางของ 2 ตัวท้ายของไอ้ไข่ให้โชคนะคะ ไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าสาวภูพานก็จะเอามาขึ้นให้พี่น้อง FC เบิ่งนะคะ อาจจะมีบางท่านนะคะที่ยังบ่ทันเห็นหรือว่ายังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งในคลิปนั่นเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ เฮาไปเบิ่งใบแนวทางงวดเก่ากันเนาะค่ะ ว่าแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคเข้าบ่เนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ เฮามาเบิ่งงวดเก่ากันก่อนนะคะ พี่น้อง นี่ก็เป็นใบในงวดวันที่ 16 กุมภาเนาะค่ะ ที่เป็นใบ 3 ตัวนะคะ ให้เข้าที่ 17 เนาะค่ะ พี่น้องคะ ส่วนงวดวันที่ 1 กุมภา 1 มีนาเนาะค่ะ สาวภูพานเอามาลงนะคะ เป็นใบเลข 2 ตัวเนาะค่ะ กะหลุดนะคะ พี่น้องคะ บ่เข้า ส่วนใบ 3 ตัวงวดวันที่ 1 มีนาคมสาวภูพานบ่เห็นเนาะค่ะ พี่น้องคะ หาจังใดก็หาบ่เห็นนะคะ ใบ 3 ตัวนะคะ นี่ก็เป็นใบแนวทางในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ สาวภูพานได้เอามาลงแบ่งปันทางช่อง ให้พี่น้องของเฮาได้เบิ่งอยู่นะคะ ไอ้ไข่ให้โชคนะคะ เป็นใบแนวทาง 2 ตัวเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนใบ 3 ตัวก็หาบ่พ้อนะคะ หาจังใดก็หาบ่พ้อ แต่ว่างวดนี้นะคะ ได้มาทั้งใบ 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวเนาะค่ะพี่น้องคะ พี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้เบิ่งใบ 2 ตัว 3 ตัวเฮากะมาเบิ่งกันในคลิปนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะสาวภูพานก็ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งในคลิปนี้นำนะคะ เป็นใบ 2 ตัวเนาะค่ะ เพราะว่าได้ลงไปก่อนหน้านี้ ก็คือใบ 2 ตัวนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีทั้ง 2 ตัวและก็ 3 ตัวนะคะ เอาพี่น้องคะเฮามาเบิ่งกันเลยนะคะ ไอ้ไข่ให้โชคเนาะค่ะ ใบ 3 ตัวเพิ่นให้มาในงวดนี้นะคะ งวด 16 มีนาคม 2566 เนาะค่ะ เพิ่นให้มาที่ 415 3 ตัวหางเดียวเลยนะคะ เพิ่นตัดมาให้ก็จะมี 14 15 45 เนาะค่ะพี่น้องก็คือว่า ตัดออกมาจาก 3 ตัวเป็นคู่ทางเลยเนาะค่ะ ตัดข้างหน้าตัดข้างหลังแล้วก็ตัด 45 นำนะคะ ส่วนเลข 2 ตัวนะคะ เพิ่นให้มาก็มี 69 65 85 นะคะ พี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบตามแนวทางไอ้ไข่ให้โชคเนาะค่ะ พี่น้องก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะมื้อนี้ก็วันที่ 15 แล้วเนาะค่ะ พี่น้องคะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็หวยออกแล้วนะคะ วันที่ 15 พรุ่งนี้เนาะค่ะ วันที่ 16 ก็หวยออกนะคะ พี่น้องคะเอาไปเป็นแนวทางนะคะ เอาไปพิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องคะในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 เนาะค่ะก็เป็นใบแนวทางไอ้ไข่ให้โชคเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใด ที่นับถือกะลองขอเบิ่งนะคะ พี่น้องขาขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ขอจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เบิ่งเนาะค่ะ สายมูเฮากะอย่าพลาดนะคะ พี่น้องคะกะ ขอโชคขอลาภกันอธิษฐานจิตขอเลยเนาะค่ะ พี่น้องคะเอาอันนี้ก็เป็นแนวทางที่สาวภูพานเอามาฝากพี่น้องทางช่องของเฮานะคะ พี่น้องคะเลขไอ้ไข่ให้โชคนะคะ สุด 3 ตัวบนก็จะมี 415 14 15 45 ถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เลข 3 ตัวถ้าพี่น้องมักชอบก็ซื้อ 6 ประตูไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าออกมา5 1 4 4 5 1พี่น้องก็จะได้นะคะเนาะพี่น้องก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ ส่วนเลข 2 ตัวนะคะ เพิ่นก็ให้มามี 69 65 85 เนาะค่ะพี่น้อง 65 นี่ก็จะไปตรงเลขทะเบียนรถน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องคะก็จะดังมากเลยนะคะ ในงวดนี้ก็บ่รู้ว่าจะซื้อกันได้บ่เนาะค่ะ ส่วนเลข 69 ก็จะเป็นเลขอายุนายกเนาะค่ะ ก็ไปตรงกับอายุนายก 85 สาวภูพานบ่แน่ใจนะคะ พี่น้องคะว่าเป็นเลขดังของไปตรงกับของเจ้าใดบ่เนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคเนาะค่ะ ในงวดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะคะ งวดวันที่ 16 กุมภานะคะก็เข้าที่ใบ 3 ตัวเนาะค่ะ พี่น้องคะ งวดนั้นเพิ่นให้มา517เนาะค่ะก็ออก 417 แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะก็เข้าที่ 17 ตรงๆเนาะค่ะ ส่วน 3 ตัวก็ผิดไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอาถ้ามักถ้าชอบกันก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ ถ้า FC ท่านใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวภูพานก็หามาเพื่อให้พี่น้อง FC เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดบ่มีอาจารย์ท่านใด นักคำนวณท่านใดที่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะ แม้กระทั่งความฝันนะคะ พี่น้องคะ เอาพี่น้องคะมาถึงท้ายคลิปนี้สาวภูพานกะขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่นะคะ ที่เมตตาสาวภูพาน เขามากดติดตามมากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆในงวดวันที่ 16 มีนาคมเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ